สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ นี่แหละผลของการนอนแบบไม่รู้สึกตัวนะ นอนแบบ ยังไงล่ะ นอนแบบไม่สนใจฟ้าฝนน่ะ ก็เจ้าทรงลาภครับ หมดสิทธิ์ขึ้นแล้วนะ ให้อยู่ตรงนี้แหละทั้งวัน เดี๋ยวเรางานเราจะจบแล้วครับ เราก็จะย้ายแล้วก็ให้เจ้าทรงลาภอยู่ตรงนี้แหละ ดูครับ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะ แต่เขาไม่ออกจากตรงนี้ เจ้าทรงลาภลงมาแบบน้ำมันเติมหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ให้เติมน้ำมันเติมหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้ เติมอยู่ นี่ครับ ทรงลาภของแซมวิ่ง แย่แล้วครับ วันนี้เรายังทำชั่วโมงครับ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลย มุมโน้นครับ อันนี้เราขุดสระ พอดีเมื่อคืนฝนตก ก็พอดีเลย งานดินก็จบเลยครับ ไม่ได้วิ่งแล้ว น่าจะติดต่อกันประมาณ 2-3 วันถึงจะได้วิ่งครับ ว่าฝนมันตกแรงมากนะเมื่อคืนครับ เจ้าน้องมรกตก็ยังทำงานเหมือนเดิม ท่ามกลางฝน <laughs> ท่ามกลางน้ำ เนี่ย ปกติตรงนี้แห้งหมดเลยนะ โอ้ แย่แล้วแซมนี่ นอนแบบเนี้ย ตาย ไปไหนคนเดียวนี่ จมอยู่ตรงนั้นแหละ ติดอยู่ตรงนั้นแหละ ทำไงดีเนี่ย เดี๋ยวต้องเอารถซาเล้งตัวนี้มาลากแล้วแหละ <laughs> ซาเล้ง นี่ครับ น้ำเต็มคลองเลย ใครที่หากบหาเขียดเมื่อคืนเนี่ย น่าจะได้เยอะครับ เพราะว่าฝนตกแรงแล้วก็ติดต่อกันประมาณ 3-4 ชั่วโมงอะ แต่ไม่รู้ว่าโซนอื่นตกหรือเปล่าไม่รู้นะ ทำไมไม่เอารถออกเมื่อคืน ทำไมไม่เอารถออก
ขี้เกียจครับ
ขี้เกียจ ดูอะ น้ำเต็มเลย ขี้เกียจ อ่ะ ไปเอารถไถไปเรา มาลาก ไม่ได้เอาโซ่มาเลยเหรอ กินข้าวกันไป เรียกจารย์จ๊อบกินข้าวไป จารย์กินข้าว โอ้ ไหนเสร็จมุมไหน มุมนู้นนะ โอ้ ใช้เวลานานดิ สระลูกนี้ก็เต็มไปด้วยน้ำครับ น้ำฝน มันไหลลงตรงไหนวะ น้ำมันออกด้วยเนาะ ใกล้จะจบแล้วครับ ตรงนี้น่าจะปัดไม่ได้แล้วแหละ ได้ไหมนี่ ปัดได้ไหมนี่ ตรงนี้ เนี่ย สูงๆ เนี่ย ได้ปะ เมื่อคืนตกทั้งคืนเลยอะ แต่แซมไม่รู้เลยว่าฝนตกใช่ไหม <laughs> ไอ้อยู่คนเดียวนี่ตาย มาแซม ถ้าฝนตกเยอะขึ้นไปเลยเด้อ ครับ ใช่ไหมแซม
มันไม่อย่างเงี้ยเก็บเต็นท์เก็บหยังเนาะ
ว่า <laughs> เลยอยู่เลยบ่ อยู่เลย
ติดหน้าเลยนะครับเนี่ย
บ่ ติดหน้าบ่ บ่แม่นติดอย่างอื่นบ่ <laughs>
แซมวิ่ง ได้แบบติดหน้า อุ๊ย ต้องได้
ไม่ มันติดนาหรือติดอย่างอื่น ติดนอน <laughs> มา ไปเอาขึ้นเองเลย นอนไม่รู้เรื่อง
ไม่มีใครมาช่วยหรอ
ใครจะมาช่วยเองแซม
บอกให้เอารถไถมา
<laughs> นอนไม่รู้เรื่องอะ ดูน้ำมันไหลนะ เดี๋ยวตามให้มาเอาขึ้นเองแหละ ไม่รู้ว่ามันจะ
มาบอกว่าเอารถไถมาด้วย
นอนแบบนี้ไปอยู่ในป่าในดงทำไงวะ โอ้ รู้เรื่องเลย ดูอะ ตอนลงไปฝนยังไม่ตกนะ เมื่อคืนฝนตก นอนแบบสลบสลายอย่างนี้
มันจะขึ้นยังไง
อยากแล้ว ไอ้ทรงลาบ
โชว์ความแรงให้ดูนะ
เดี๋ยวให้เอาขึ้นเองเลย เฮ้ย มันขับเคลื่อนสี่ล้อได้ไหมนี่
ได้
วะ
เคลื่อนสี่ล้อเลยนี่
<laughs> ดูครับ ผลของการนอนไม่รู้เรื่อง นอนแล้วก็ไม่สนใจฟ้าฝนน่ะ ไป <laughs> ดูนะ ดูนะ ยิ้ม ยิ้ม <laughs> เฮ้ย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 กระจกกระจก เฮ้ยเอาคนดันป่ะปะ คนมาดันป่ะ หมดสิทธิ์แล้วครับหมดสิทธิ์แล้ว เราให้น้ำมันแห้งก่อนเด้อแซม
มันต้องรอเมษาหมดแล้ว
<laughs> เราให้น้ำมันแห้งก่อนแล้วค่อยมาเอาขึ้น ไว้ตรงนี้แหละไอ้ทรงลาบเนี่ย
โอ้ย
นอนไม่รู้เรื่อง
ตายเลยปะ
ได้เลยปะเฮ้ย เดี๋ยวช่วยดันตูนนิดนึงได้ปะ
ดันมาดันมา
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะอย่าเหยียบแรงนะมันจะกระเด็นใส่ เดี๋ยว เอา เออ บ้า <laughs> เดี๋ยวมาดูเขานอนยังไงนะพอกัน ไหนเขาขยับเบาะว่านอนยังไงวะนอนในรถอะ ไหนพับไปยังไงวะ
ภาพอันนั้นลงมาเลย
ไหนพับเลย เดี๋ยวดูกันเฮ้ยเปิดดิ ดูไอ้สี่ประตูนอนบนรถนะ <laughs> ไหนพับยังไง
อะ
อ๋อพับแบบนี้นะ โอ้นอนหลับวะดิ
อะแล้วก็
แล้วขา
ขา
ไปทางไหนขาไปทางไหน โอ้ อันนี้รถนอนบ่อเลย
โอ้กำเลย เกือบเก็บของจากเต็นท์บ่ทันวะ
อ่ะเต้นที่ใส่
เต็นท์กลางอยู่นี่แหละเนี่ย
<laughs> ถ้าเนี่ยถ้าจอดตรงเนี้ยมันพอได้อยู่ได้แซมเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยถอยมาตรงเนี่ย
ตอนแรกว่าจะกางเต็นท์นี่นะก็เลยพักมานี่
โอ้ยนี่ดึงยากเลยแหละ
แล้วเลย
แล้วเลยครับ เดี๋ยวเราต้องไปเอารถไถนะ เดี๋ยวเอารถไถมา ลากออก เฮ้ยแซมมันมีที่เกาะไหมเนี่ย
ฮะ
มีที่เกาะเปล่าวะ
เอามูเสือกเลยวะโซ่มันเกาะเนี่ยเกาะนี่ก็ได้เกาะหน้า
เออ
สตีอ่ะ
สลิง
สลิงไปอู้สลิงไปได้
เป็นยัง
สลิงเหี่ยง เอาสตีนะ
ไหนสตีเกาะตรงไหน เฮ้ยติดต่อนิดดัมแท็กไทยแลนด์เลย
เออนี่ตามทางนี่มาผูกนี่นะ
ไหน อุ้ย
เอาสตีมาผูกนี่
ใส่
นี่ตะขอน
ไหนตะขอ
มันโซ่มันน่าจะเข้าบ่ได้อ่ะ ตะขอเนี่ยโซ่มันน่าจะเข้าบ่ได้
โซ่เข้าบ่ได้บ่
ของมันหุ่นหน่อย
อ๋อลากค่อยๆก็ขึ้นแล้ว
เออลากค่อยๆก็ขึ้นอยู่
โซ่มันจะขูดบ่ ทิ้งไว้เมษาค่อยมาเอาครับ
เดี๋ยวเมษา
ไปกินข้าวกันไหม เดี๋ยวกินข้าวกันครับ วันนี้เราเอากับข้าวมาอย่างแซ่บ เฮ้ย รถไถมันไม่ลื่นป่ะแซม
มันอาจจะมีแฮงดึงอยู่มั้ง
เอ้ย มีสโลว์น้ำเงินอยู่ สโลว์เขียวอยู่ กลัวอะไร เฮ้ย โซ่ก็ได้แซม ให้มันดึงมาอย่างเงี้ย ดึงต่ำๆ ไง แมคโครใช่ไหม
บ่ โซ่มันจะเกาะได้บ่ล่ะ มันเข้าฮูนั่นได้บ่ล่ะ
จัก เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเอาโซ่มาอีกเลย ไม่ต้องเอารถไถหรอก เสียเวลา รถไถมาลากไม่ได้อีก เสียเวลาอีก แมคโครตรงนี้แหละ หาเชือกดีกว่า เออ หาเชือกแถวเนี้ยแซม กระท่อมเนี่ย ทีหลังจำไว้เลยเด้อ ถ้าฝนตกปุ๊บรีบย้ายออกเลยเด้อ
นอนสบายเลยอะ
<laughs> อ่ะ นี่เป็นประสบการณ์นะ แต่มีสองครั้งแล้ว นี่ครั้งที่สองแล้ว
ในรีบ
ลืม อันนี้น่าจะเอาเสร็จตอนเช้าเนี่ยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ